สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอบึงบูรพ์เตรียมจัดกิจกรรมสืบสานปณิธานงานของพ่อ สานต่องานที่พ่อทำเฉลิมพระเกียรติ 71 พรรษา มหาวชิราลงกรณค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่านายเสกสรรสุขคุณนายอำเภอบึงบูรพ์พร้อมด้วยนายทิวารุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษและประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล นายเกียรติศักดิ์บุญกันหา ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์นายอนันต์ดาแก้ว นายอัครเดชพรหมทา นายนริศพรหมทา ข้าราชการบำนาญ นายเสรีแดงงาม กำนันตำบลบึงบูรพ์ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 9 หมู่บ้านของตำบลบึงบูรพ์นายอุทัยศรีหาวงศ์ประธานสภาเทศบาลตำบลบึงบูรพ์สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่าน ประธานชุมชนร่วมทุกชุมชน และคณะกรรมการวัดป่าสุขวราราม ได้ประชุมหารือแนวทางในการสืบสานปณิธานงานของพ่อ สานต่องานที่พ่อทำเฉลิมพระเกียรติ 71 พรรษา มหาวชิราลงกรณ ปล่อยกบสู่นา ปล่อยปลาสู่น้ำ คืนต้นไม้ให้แผ่นดิน และชมของดีสีบึงบูรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดกิจกรรมที่วัดป่าสุขวราราม และที่ว่าการอำเภอบึงบูรพ์นายอุทัยศรีหาวงศ์ประธานสภาเทศบาลตำบลบึงบูรได้กล่าวค่ะว่า วันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประชุมมีมติร่วมกันจัดกิจกรรมปล่อยกบสู่นา ปล่อยปลาสู่น้ำ คืนต้นไม้ให้แผ่นดิน และชมของดีสีบึงบูรในวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ด้านนายวิโรจน์ชัยพันนารองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรกล่าวค่ะว่าอำเภอบึงบูรมี2ตำบล คือตำบลเปาะกับตำบลบึงบูรเป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่าลาว มีประวัติการสร้างบ้านเปาะเมื่อปีพุทธศักราช 2315 เป็นเวลารวม 351 ปี พัฒนามาเป็นกิ่งอำเภอบึงบูรเมื่อปี 2520 มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นหลายอย่างเช่น ผ้าเหยียบหรือผ้าขีด เสื้อผ้าไหมดำย้อมมะเกลือ ดอกบัวแบ้สีม่วง เป็นสีประจำอำเภอ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสวยงามหลายแห่งอาทิ ปราสาทกู่สมบูรณ์ ที่มีต้นตาลกลายเป็นหิน โบสถ์เป็นรูปเรือกลไฟที่วัดป่าเนรัญชรา บ้านหนองคู ตำบลเปาะ โบสถ์วัดป่าศรีบึงบูรที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ปราสาทสายรุ้ง พระธาตุศรีบึงบูรตำบลบึงบูรและล่องแพชมธรรมชาติป่าบุ้งป่าทาม ตามลำน้ำห้วยทับทันสู่เขื่อนราศีสไลด์ที่สวยงามค่ะ